โครงการขยะทำบุญเกื้อหนุนการศึกษา พวกเราระดมความคิดหัวข้อเรื่องว่าจะทำโครงการเรื่องอะไร พวกเราจึงเล็งเห็นปัญหาเรื่องของขยะ ต้องมีการแยกประเภทขยะและการจัดการขยะที่ดีแก่มหาวิทยาลัย สติกเกอร์หรือแผ่นพับที่ใช้ในโครงการที่เป็นการรณรงค์การทิ้งขยะให้ถูกประเภท พวกเรานำแผ่นสติกเกอร์ไปติดตามถังขยะของมหาวิทยาลัยและตามหอพัก เมื่อครบกำหนดระยะเวลาโครงการแล้ว เรานำขยะที่ได้จากการเก็บตามที่เราติดประกาศ และจากการบอกบุญให้กับเพื่อนๆนักศึกษาที่มีจิตใจอยากร่วมทำบุญในครั้งนี้
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้พวกเรานะคะ กลุ่มโครงงานขยะทำบุญเกื้อหนุนการศึกษานะคะ ก็จะมาสัมภาษณ์น้องๆนะคะ ที่โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนบ้านหนอง
พูดดังๆโรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนบ้านหนองเดินครับ
หลังจากวันที่เรามาจัดกิจกรรมนะคะ ก็คือนำขยะที่เราไปขายมานะคะได้ แล้วก็นำเงินตรงส่วนนั้นนะคะ มาซื้อพวกพี่ซื้ออะไรให้หนูบ้าง
อุปกรณ์กีฬา
เช่นอะไรบ้าง
ฟุตบอล
แล้วได้เตะกันหรือยัง
แล้ว
แล้วก็ยังมีขนมนะคะ ที่วันนี้เราก็มอบให้กับน้องๆด้วยนะคะ อันนี้ขนมของใคร
อันนี้เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกน้องๆกันค่ะว่าน้องๆรู้สึกยังไงบ้างที่พวกพี่ๆเนี่ยได้มาทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็มามอบของให้กับน้องๆเดี๋ยว ตอบ บอกพี่เขาซิว่าวันนี้เราได้อะไรบ้าง วันนี้เราได้อุปกรณ์อะไรบ้าง บอกพี่เขาซิ
อุปกรณ์กีฬา
มีอะไรบ้างมี
อุปกรณ์กีฬาครับเช่นฟุตบอลแล้วก็ลูกเชียร์บอลวอลเลย์ครับ
อ๋อมีขนมไหม
มีครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
สนุกครับที่พวก ดีใจครับที่พวกพี่ๆมาเอามาให้ครับ
อ๋อแล้วอยากให้พี่จัดโครงการให้แบบนี้อีกไหม ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้พบปะกับน้องๆนะคะ พอหลังจากที่เราได้บริจาคของให้กับน้องๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกของน้องกันค่ะว่าน้องมีความรู้สึกยังไงตัวแทนของเราค่ะถอดหมวกก่อนถอดหมวกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุทธิพงษ์เขียวเพชรบุรีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ
แล้ววันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างที่พวกพี่มาจัดกิจกรรมให้แล้วก็มามอบของให้กับน้อง
รู้สึกดีใจครับ
ๆแล้วมีอะไรบ้างที่พี่ให้มอบให้กับน้องมีอะไรบ้างคะ
บอล
มีบอล วอลเลย์บอล มีขนมไหม
มีครับ
แล้วอยากฝากอะไรถึงพี่ๆแล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาโครงการของพวกพี่บ้าง อยากขอบคุณไหมว่าจัดโครงการให้ผมอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้มีโครงการนี้
น้องบอกว่าอยากให้มีโครงการแบบนี้ทุกๆปีนะคะ แล้วรู้สึกยังไงบ้างเมื่อได้รับของแล้ว เราได้สัมผัสหรือยังได้เล่นบ้างหรือยัง ยังใช่ไหม แล้วสุดท้ายนี้อยากบอกอะไรถึงอาจารย์อยากบอกอะไรถึงพี่เขาบ้าง
อยากให้พวกพี่มา
วิน1 2 3
มาสอนเล่นมาจัดกิจกรรมนะคะ แล้วก็มอบของให้กับน้องๆอีกนะคะ โอเค
ไปน้องฟิล์ม
หลังจากที่เราไปฟังตัวแทนฝ่ายชายไปแล้วนะคะ เรามาฟังตัวแทนฝ่ายหญิงกันก่อนนะคะว่าน้องรู้สึกยังไงแล้วก็เป็นยังไงบ้างนะคะ ที่ได้รับอุปกรณ์กีฬาแล้วก็พวกพี่ๆได้มาจัดกิจกรรมตัวแทนฝ่ายหญิงหนูชื่ออะไรคะ อะไรนะคะ ชื่อลุงอยู่ปออะไรคะ มีความรู้สึกยังไงบ้างที่พี่มาจัดกิจกรรมให้แล้วก็มามอบของให้คะ
ออกไป กูว่าแม่นโจรเด้อ
ค่ะ เย้ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับน้องๆไปแล้ว ดูซิว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไรคะ
ลูกบอล
อันนี้คืออะไรเอ่ย แล้วข้างหลังอีกมากมายนะเลยนะคะ แล้ววันนี้มีขนมไหมคะ มีขนมด้วยนะคะ วันนี้น้องๆเป็นยังไงบ้างคะอิ่มไหม สนุกไหม
สนุก
เดี๋ยวโชว์อุปกรณ์ให้พี่เขาดูหน่อย อันนี้คืออะไร
ตะกร้อ
อันนี้คืออะไรคะ
โบกอ
อุปกรณ์เก่งมากเราได้เล่นกันหรือยัง
ได้แล้ว
อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อีกไหม
อยากค่ะ
เดี๋ยวขอบคุณพร้อมกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพร้อมกันนะคะ1 2 3เอาใหม่1 2 3
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านอาจารย์นะคะ ที่โรงเรียนบ้านหนองเดิ่นนะคะ เรามาถามความรู้สึกกันค่ะว่าท่านอาจารย์รู้สึกยังไงนะคะ ที่เราได้มาจัดกิจกรรมที่นี่ค่ะ
ดีใจค่ะ แล้วก็ยินดีที่ พี่ๆนักศึกษาเห็นความสำคัญของการศึกษาเห็นความสำคัญของน้องๆ ซึ่งจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับโครงการนี้ค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่ มีอุปกรณ์กีฬาหรือว่าเป็นการส่งเสริมกีฬาอีกอย่างหนึ่งให้กับเด็กๆครับ ก็ต้องขอบคุณ
พี่ๆนักศึกษา
มา ที่การศึกษาด้วยนะครับ
แล้วท่านอาจารย์อยากได้อะไรเพิ่มเติมไหมคะในส่วนของโครงการอยากให้มาพัฒนาในส่วนตรงไหนบ้างคะถ้าเป็นโครงการเกี่ยวกับนักศึกษาที่มาจัดทำอย่างเงี้ยค่ะอยากให้นักศึกษามาจัดทำในส่วนไหนบ้าง
ทั้งตัวผู้เรียนคือเด็กแล้วก็สถานที่นะคะคือช่วยได้หมดนะคะ ก็จะมีโครงการลักษณะนี้ถ้าสมมติว่า นักศึกษานะคะอยากช่วยอยากขอความร่วมมืออยากอะไรอย่างนี้นะคะก็จะมาที่นี่
ค่ะแล้วเราก็ได้รู้ไปแล้วนะคะว่าท่านอาจารย์นะคะรู้สึกยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ค่ะโครงการนี้ก็จะสำเร็จไม่ได้นะคะ ถ้าขาดโครงการนะคะขาดท่านอาจารย์นะคะ ที่ให้ความร่วมมือก็ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์นะคะ แล้วก็ท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ได้ให้การสนับสนุนนะคะ แล้วก็ให้การตอบรับโครงการของพวกเราเป็นอย่างดีขอกราบขอบคุณท่านอาจารย์
พวกเราขอบพระคุณโรงเรียนบ้านหนองเดิ่นเป็นอย่างสูงที่ให้ความร่วมมือในการจัดโครงการครั้งนี้ และขอบพระคุณอาจารย์ชเวงศักดิ์ พฤกษเทเวศที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับโครงการในครั้งนี้จนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอบคุณค่ะ